สวัสดีค่ะ มาพบกันบ่าย2โมงตรงเป๊ะเลยนะคะ ก็วันนี้ไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะ ไลฟ์อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันทำงานของหลายๆท่านนะคะ แล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วทักทายได้เลย วันนี้เหน่งอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสไลฟ์ที่บ้านเลย ให้ความรู้นะคะกับ หลายๆท่านนะคะ ที่มีเวลาในช่วงบ่าย2โมงตรงนะคะ เข้ามาทักทายนิดนึงนะคะ ทักทายกันได้เลย แล้วก็พิมพ์ชื่อให้นิดนึงค่ะว่า ชื่อเล่นชื่ออะไรอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ เหน่งอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ระยองก็ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำงานที่บ้าน ทำงานที่บ้านก็สะดวกแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางนะคะ ไม่ต้องเดินทาง เข้ามาทักทายกันนิดนึงนะคะ อยากรู้จักนะคะ อยากรู้จักเพื่อนๆนะคะ อยากรู้จักทุกท่านว่าอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง เผื่อว่าจะได้มีโอกาสอัปเดตข่าวสารกันว่าสถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างนะคะ ของส่วนของที่ระยองเนี่ยก็ต้องบอกว่า อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะ เพราะว่าเราช่วยกันนะคะ ช่วยกันในเรื่องของส่วนรวมก็ รัฐบาลมีนโยบายยังไงเราก็ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ก็เลยอยู่บ้าน ซะส่วนใหญ่นะคะ ซะส่วนใหญ่เข้ามานะคะ ทักทายได้เลย แล้วก็วันนี้เป็นเทคนิคที่3แล้ว เป็นเทคนิคที่3ที่สำหรับท่านใดที่อยากจะไลฟ์นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มไลฟ์ยังไงนะคะ แต่ก่อนเหนืออื่นใดนะคะ เหนืออื่นใดก่อนที่เราจะเรียนอะไรก็ตาม หนึ่งก็อยากจะมาพูดนิดนึงว่า คือวันนี้ค่ะ การที่เราจะตัดสินใจศึกษาหาความรู้อะไรก็ตามนะคะ ให้ถามตัวเราเองก่อนว่าความรู้ที่เราฟัง ความรู้ที่เราได้ไปเนี่ย มีประโยชน์กับเราจริงไหม แล้วเราสามารถไปต่อยอดได้ไหมนะคะ ไปต่อยอดได้ไหม ถ้าใช่เราก็ค่อยจัดเวลาเข้าเรียนรู้เลยนะคะ เข้ามาพิมพ์ทักทายกันได้เลยนะคะ ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง ทำความรู้จักกันค่ะ เพราะว่า วันนี้นะคะ สื่อออนไลน์หรือโซเชียลเนี่ยมีผลมากๆนะคะ ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์นะคะ หรือเขาเรียกว่าโปรโมตตัวเราได้ โปรโมตตัวเราได้ แล้วถ้าท่านใดนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะไลฟ์สด แล้วเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สวัสดีค่ะน้องจูนนะคะ อยู่ที่สัตหีบเนาะก็ถ้าเราจะไลฟ์สดนะคะ แล้วเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเริ่มครั้งแรกต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเหน่งจะมาบอกให้ อันนี้เป็นเทคนิคที่3 แต่เทคนิคที่1ที่2เนี่ย ถ้าท่านใดฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เพราะแต่ละเทคนิคเนี่ย วันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน10เทคนิคนะคะ 10 เทคนิค แล้วแต่ละเทคนิคเนี่ย ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้1ครั้งละ1เทคนิคก็ได้นะคะ ช่วยได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ เราไม่ได้เรียนเทคนิคที่1ที่2 แล้วเทคนิคที่3 เราจะฟังทันไหม ฟังทันนะคะ เพราะว่าเหน่งแยกออกมาให้เป็นหัวข้อ ซึ่งสะดวกสำหรับทุกท่านที่สามารถนำเอาไปใช้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ นิดนึง เพราะว่าเหน่งไม่ได้ใช้ไมค์แล้วก็หูฟังนะคะ อยากทราบว่าเสียงชัดเจนไหม นะคะ ช่วยเช็คเสียงให้นิดนึง ถ้าเสียงชัดเจนก็ชัดเจนนะคะ ภาพชัดเจนก็พิมพ์ว่าชัดเจน เมื่อสักครู่เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็อยู่ในระดับที่ถือว่ามาตรฐานใช้งานได้ตามปกตินะคะ เพราะช่วงนี้หลายๆท่านอาจจะอยู่บ้านนะคะ เหน่งก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรร เราก็ไม่รู้ว่าใครใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนเราบ้างนะคะ แต่เช็ค speed แล้วความเร็วโอเคนะคะ ใช้ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นเทคนิคที่เขาบอกว่า พูดยังไงให้เข้าใจง่ายนะคะ พูดยังไงให้เข้าใจง่าย แล้วก็โดนใจคนฟังนะคะ โดนใจคนฟัง ก็ถ้าเห็นว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีแล้วน่าสนใจนะคะ ก็ช่วยกดแชร์ กดเชิญเพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันได้ นะคะ เข้ามาเรียนรู้ร่วมกัน เริ่มเลยละกันนะคะ เริ่มเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ น้องจูนทั้งภาพทั้งเสียงชัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็วันนี้นะคะ เริ่มเลยนะคะ วันนี้ ข้อดีของ Facebook นะคะ ข้อดีของ Facebook คืออะไรไหมคะ Facebook เนี่ย อย่าง Facebook Live เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต่าย สวัสดีค่ะนะคะ อย่าง Facebook Live เนี่ยดียังไงรู้ไหมคะ Facebook Live เนี่ยดีตรงที่ว่าวันนี้ค่ะ เราสามารถนะคะ เราสามารถเขาเรียกว่าสร้างตัวตนของเราได้เลย เหมือนเราเป็นเจ้าของนะคะ เจ้าของสถานีโทรทัศน์สถานีหนึ่งเลย ยิ่งถ้าเราไลฟ์ได้นะคะ ก็จะยิ่งดีมากๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเห็นตัวตนของเราจริงๆ แล้วจะรู้จักเรามากขึ้นนะคะ เพราะว่าการไลฟ์เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เรียว แล้วก็สดใหม่ ถูกไหมคะ จะแตกต่างจากภาพที่เราถ่าย เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเหน่งเข้ามาทำตรงเนี้ยใหม่ๆเนาะ ธุรกิจออนไลน์ใหม่ๆ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเยอะหรอกนะคะจนวันนึงมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาทักมาเขาบอกว่าเหน่งภาพเนี่ยที่โพสต์บน Facebook เนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่แต่งก็ได้ ทำไงก็ได้ให้เราดูดีนะคะ แต่วันนี้การไลฟ์อะค่ะ การไลฟ์เป็นอะไรที่สดใหม่แล้วก็เรียว เราก็จะได้เห็นตัวตนของคนคนนั้นจริงๆ ได้เห็นในเรื่องของภาษากายของเขา ได้เห็นในเรื่องของวิธีการพูดของเขา มุมมองของเขาต่างๆนานาที่เราจะได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Facebook Live นะคะ สามารถทำให้เราเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ ถ้าใครอยากเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ แล้วอยากใช้โอกาสนี้ในช่วงวิกฤตโควิด เพราะว่าคนส่วนใหญ่อยู่บ้านนะคะ คนส่วนใหญ่อยู่บ้านก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้ เหน่งจะบอกเทคนิคให้นะคะ บอกเทคนิคให้ ซึ่งเทคนิคง่ายๆนะคะ เทคนิคง่ายคือถ้าวันนี้คุณจะทำ Facebook Live นะคะ ให้ปังนะ คุณจะต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี นักเล่าเรื่องที่ดีคือยังไงรู้ไหมคะ เล่าเรื่องในสไตล์ที่เป็นตัวเรา เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราไม่เหมือนใคร ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครนะคะ ตราบใดที่คุณพยายามเป็นใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่ถ้าเป็นตัวเราประสบความสำเร็จแน่นอน การเล่าเรื่องนะคะ การเล่าเรื่องเนี่ย การเล่าเรื่อง Facebook Live เนี่ย สายตาของคนฟังอะค่ะ ก็คือสปอตไลท์นะคะ ที่ส่องมาหาเรา ถูกไหมคะ เวลาเราไลฟ์เนี่ย นี่คือสายตาคนฟังนะคะ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเลยแต่งเบาๆสบายๆนะคะ สบายๆนะ เพราะเราอยู่บ้านนะคะ เราอยู่บ้าน เวอร์ชั่นอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเราก็ทำงานได้ เนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่บ้าน เพราะเป็นคนที่ขี้เกียจขับรถนะคะ ขี้เกียจขับรถ ขี้เกียจเดินทาง แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราทำอยู่บ้านเนี่ย เราทำกิจกรรมได้หลายอย่าง ตื่นเช้ามาออกกำลังกายก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เรา manage เองได้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะไลฟ์นะคะ คุณจะไลฟ์ คุณถามตัวเองก่อนว่าไลฟ์เพื่ออะไรนะคะ ไลฟ์เพื่ออะไร ไลฟ์เพื่อต้องการให้เรามีตัวตนไหม หรือไลฟ์เพื่อให้คนเข้ามารู้จักเรา แล้วเรากำลังจะส่งสิ่งดีๆมีประโยชน์ให้กับเขานะคะ ให้สิ่งดีๆที่มีประโยชน์กับเขา แล้วเราไลฟ์เนี่ย เรามีความสุขกับการไลฟ์จริงไหม เทคนิคง่ายๆหนึ่งอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ บางคนบอกว่าไม่รู้จะไลฟ์อะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไง อะไรอะค่ะ ที่เราชอบอะ ที่เราชอบ ที่เรามีความสุข แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเบื่อกับการที่คุยเรื่องนั้นเลย อย่างตัวเหน่งไม่เคยเบื่อกับการที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับทักษะการพูดนะคะ ไม่เคยเบื่อที่จะมาให้ไอเดียใหม่ๆกับเพื่อนๆทาง Facebook Live เราไม่เคยเบื่อเรามีความสุข เพราะทุกครั้งที่เราได้พูด เราเหมือนได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ พอเราพูดปุ๊บเสียงที่เราพูดมันก็ต้องผ่านหูเราถูกไหมคะ ก็จะทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากไลฟ์ถามตัวง่ายๆก่อน เรื่องที่เราชอบอะแล้วมีความสุขมากๆ แล้วเราพูดเรื่องนี้ได้ไม่หยุดอะค่ะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราค้นหาเรื่องนั้นได้เรื่อยๆ ถ้าใครสนใจเราก็ไปหาข้อมูลให้เขาได้เรื่อยๆนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะนำมาไลฟ์ได้นะคะ นำมาไลฟ์ได้นะคะ นี่คือเทคนิคนะ เพราะว่าถ้าเราไปไลฟ์เรื่องที่เราไม่สนใจ เรื่องที่เราไม่เข้าใจ เรื่องที่เราไม่มีความรู้ใช่ไหมคะ เราก็จะไลฟ์แบบรู้สึกอึดอัดอะ ไม่ใช่ตัวเรา เพราะถามว่าทำไมเหน่งถึงกล้าพูดอย่างนั้น เพราะเหน่งเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนนะคะ เหน่งไลฟ์ในเรื่องที่เหน่งไม่ถนัด เหน่งไลฟ์ในเรื่องที่เหน่งไม่เข้าใจ และไม่มีความรู้นะคะ เหน่งก็เลยไปต่อไม่ได้นะคะ ไปต่อไม่ได้ ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆไว้เผื่อว่าอย่างน้อยก็เป็นการย่นระยะเวลานะคะ ในการที่เราจะตัดสินใจในเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ เพราะฉะนั้นไลฟ์สดทำให้เราเป็นอะไรไหมคะ เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ แต่ต้องสังเกตนะคะ ซูเปอร์สตาร์แต่ละคนเขามี character ของตัวเขาเอง จะไม่มีใครเหมือนใคร ลองสังเกตดูนะคะ ซูเปอร์สตาร์ก็คือดารา เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะใช้ในการไลฟ์นะคะ ในการไลฟ์ วันนี้เครื่องมือมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้น 3 ชิ้นนะคะ 3 ชิ้นนะ ลองฟังดูนะคะ แล้ว 3 ชิ้นเนี้ยเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่บางครั้งเราอาจจะยังใช้ไม่เต็มที่นะคะ ใช้ไม่เต็มที่ แต่พอเรารู้วิธีใช้แล้วรับรองว่าปังมากๆ แล้วเราไปต่อได้แน่นอนนะคะ 3 ชิ้นนี้คืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะ ภาพยังชัดอยู่ไหม เสียงยังชัดอยู่ไหมนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องใช้เลยเครื่องมือนะคะ เขาเรียกว่าอะไรไหมคะ เขาเรียกว่าร่างกาย ร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเรา ร่างกายใช้ร่างกายยังไงนะคะ ใช้ร่างกายยังไง ทุกครั้งที่คุณไลฟ์นะคะ ทุกครั้งที่คุณไลฟ์ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือนะคะ ภาษากาย ภาษากาย อย่างเช่นเหน่งวันนี้ค่ะ เหน่งกำลังไลฟ์อยู่ นี่คือภาษากายที่เหน่งเคลื่อนไหว ที่เหน่ง action เหน่งจะไม่ได้นั่งอยู่กับที่ แล้วเหน่งจะไม่ได้นั่งตัวตรงนะคะ ไลฟ์นะคะ แต่วันนี้เหน่งจะมี action ด้วย ขอบคุณมากค่ะ คุณ ชลธรใช่ไหมคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยนะคะ พิมพ์ได้นะคะ อยู่จังหวัดไหน ชื่อเล่นชื่ออะไร ทักทายกันได้เลยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านมากๆนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ก็ภาษาเขาเรียกว่าภาษากายหรือร่างกายนะคะ คือภาษากายทำไง เวลาที่เราสามารถสื่อภาษากายได้ คนฟังจะรู้สึกไปกับเราด้วย ว่าเรามีความรู้สึกสนุก เรามีความรู้สึกมีความสุข มีความรู้สึก happy กับสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอด เหมือนอย่างที่เหน่งทำตอนนี้ ภาษากายการยิ้มก็เป็นภาษากายนะคะ เป็นภาษากายเช่นกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราก็จะรู้สึกสัมผัสได้ถึงภาษากายคนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะคุณสวัย สวัสดีค่ะ ภาษากายของคนอื่นเช่นกัน อย่างเช่นเขายิ้มแสดงว่าเขาอารมณ์ดี เขาหน้างอเขาหน้าบึ้งแสดงว่าเขาอารมณ์ไม่ดี นี่คือภาษากาย นี่คือเครื่องมือที่เรามีคือเรื่องของร่างกายนะคะ เรื่องของร่างกายหนึ่งละ เวลาคุณจะไลฟ์เซตร่างกายนะคะ ให้โอเคเป็นธรรมชาติ เคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล แล้วเวลาเราไลฟ์เนี่ย สิ่งที่เราไลฟ์นะคะ บางคนเวลาไลฟ์เนี่ยจะกังวลว่าเราโอเคไหม เราดูดีไหมนะคะ ไม่ต้องกังวล แต่คิดอย่างเดียวนะคะ คิดอย่างเดียวว่าเราจะให้อะไรกับคนฟังนะคะ สิ่งที่เรามีความรู้เนี่ย เราจะให้อะไรกับคนฟัง เท่านั้นเอง แล้วก็จะ happy มากๆนะคะ สิ่งที่กังวลเรื่องของร่างกาย มือไม้จะอยู่ตรงไหนก็จะหายไป นี่คือเรื่องแรก คือเรื่องร่างกาย นี่คือเครื่องมือแรกนะคะ เครื่องมือแรกนะ เครื่องมือที่2นะคะ เครื่องมือที่2คืออะไรไหมคะ เสียง เครื่องมือที่2คือเสียงนะคะ เสียงที่เราใช้เป็นน้ำเสียงของเราจริงๆไหมนะคะ เป็นน้ำเสียงของเราจริงๆไหม เช่น วันนี้เราเป็นเสียงแบบไหน เราไม่จำเป็นต้องดัดเสียง แปลงเสียงนะคะ หรือใช้เสียงที่3ที่4นะคะ เพราะว่าอะไรไหมคะ คนฟังรู้สึกได้จากเสียงของเรา ถ้าเราเป็นคนที่จริงใจเสียงเราก็ไปแบบนั้น เหมือนเสียงเหน่งวันนี้ค่ะ เหน่งก็จะเป็นเสียงประมาณเนี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้หวานมาก อาจจะห้วนๆ อาจจะเป็นสไตล์แบบนี้ clear cut ชัดเจนแบบตรงไปตรงมา นี่คือเสียงของเหน่งนะคะ ที่เหน่งใช้ในการสื่อสาร แต่บางครั้งถ้าเราอาจจะมีเสียงที่2บ้างในการสนุกสนานว่า สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อะไรเงี้ยค่ะ สร้างบรรยากาศนะคะ สร้างบรรยากาศ เพราะฉะนั้นการใช้เสียงเนี่ยค่ะ สำคัญนะคะ สำคัญเพราะเราสามารถสื่ออารมณ์ได้ด้วย นะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของร่างกาย เรื่องที่2คือเสียงนะคะ เรื่องที่3นะคะ เครื่องมือที่3เลยคืออะไรไหมคะ ความรู้สึก อันที่3คือความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกคือยังไง วันนี้ความรู้สึกที่เราจะถ่ายทอดให้เขา เรารู้สึกยังไง ในช่วงที่เราไลฟ์ เรารู้สึกว่าเราหนาวไหม เราร้อนไหม เราโกรธไหมนะคะ หรือบรรยากาศที่เราอยู่เป็นยังไงบ้าง เราก็ต้องทำให้คนฟังรู้สึกอินไปกับเรานะคะ ความรู้สึกนี้สามารถเล่าเป็นภาพได้นะคะ บรรยากาศ อย่างเช่นวันนี้เรากำลังจะบอกว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ย อย่างร้านกาแฟเนี่ย รู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้างอบอุ่นมากๆเลย บรรยากาศดี แล้วก็ไม่วุ่นวาย รู้สึกว่าสงบนะคะ สงบแล้วทำให้เรามีสมาธิในการคิดงานมากขึ้น คนในร้านก็ไม่เยอะมาก ทำให้รู้สึกว่าเราชอบนะคะ นี่คือการไลฟ์แล้วก็บอกให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องมือที่สำคัญมากๆ มี3อย่างนะคะ 3อย่างนะ คือ1เรื่องของร่างกายเรานะคะ body ร่างกายเรา 2นะคะ คือเรื่องของเสียง เสียงที่เราใช้นะคะ เสียงที่เราใช้เป็นเสียงของเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องเป็นเสียงอะไร เสียงของเราเนี่ยแหละที่เราพูดนะคะ 3 ในเรื่องของการแสดงความรู้สึกว่าเรารู้สึกอย่างไร เราก็แสดงออกมาอย่างนั้น เรารู้สึกเศร้า เราก็แสดงความรู้สึกเศร้า เรารู้สึกสนุก เราก็แสดงความรู้สึกสนุกออกมานะคะ เข้ามาพิมพ์ทักทายกันได้เลยนะคะ ว่าอยู่จังหวัดไหนชื่ออะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็นี่คือ3เรื่อง 3 เรื่องนะคะ แล้ววันนี้เราเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ไหม เราเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ เป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ยังไงนะคะ เราก็ดูแลเรื่องของการแต่งตัวของเรา อย่างวันนี้เหน่งอยู่บ้านเหน่งก็แต่งสไตล์นี้ เหน่งไปทำงานเหน่งก็แต่งอีกสไตล์นึง เวลาเราจะไลฟ์เราก็ดูตามความเหมาะสม แต่ไม่ใช่แบบเป็นสไตล์ที่ธรรมชาติมากๆนะคะ บางครั้งธรรมชาติมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูภาพลักษณ์ด้วยที่สำคัญ เราอยากให้คนที่มาดูไลฟ์เราเห็นเราในแบบฉบับไหน เห็นยังไงแล้วก็ create ออกมาให้เขาเห็นแบบนั้นนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ เวลาการพูดเนี่ย เราต้องระวังในเรื่องของการใช้คำพูด เพราะอะไรไหมคะ เพราะนี่คือสื่อสาธารณะนะคะ การพูดจะส่งถึงตัวเราด้วย เขาบอกว่าอย่างที่เขาบอกว่าสำเนียงสอภาษา กิริยาสอสกุลนะคะ เราต้องการให้คนที่มาฟังไลฟ์เห็นเรายังไง เราต้องระวังเรื่องของการพูดนะคะ เราต้องคิดเรื่องของการพูดให้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการแสดงออกนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไง ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนมีความสุข เป็นคนที่สนุกสนาน เราก็จะเจอคนแบบนั้นเข้ามาหาเราเช่นกันนะคะ เช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อสุดท้ายเลย สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องฝึกใช้เครื่องมือเหล่านี้ ฝึกบ่อยๆ ฝึกใช้เครื่องมือเหล่านี้ ฝึกไลฟ์ ฝึกพูดบ่อยๆ ฝึกไลฟ์บ่อยๆนะคะ พูดบ่อยๆ ใช้เครื่องมือเหล่านี้บ่อยๆ เดี๋ยวธรรมชาติอะค่ะ จะทำให้เราพัฒนาไปเองได้โดยอัตโนมัติ แต่ทุกอย่างต้องฝึกเท่านั้นนะคะ ฝึกเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ฝึกในสไตล์ที่เป็นตัวเราเท่านั้น ไม่ต้องเหมือนใครนะคะ อย่าก๊อปปี้ใคร เพราะไม่มีใครเหมือนใคร เราต้องหาเอกลักษณ์ของเราให้เจอ แล้ววันนี้เราจะหาเอกลักษณ์ของเราเจอได้ยังไง ก็ง่ายๆค่ะ ฝึกแล้วก็ฝึก แล้วก็ฝึก เห็นไหมคะ การที่เราฝึกบ่อยๆเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เราเก่งขึ้น คนที่เก่งไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วประสบความสำเร็จเหน่งบอกเลย แต่เขาฝึกบ่อย ฝึกบ่อยมากๆนะคะ จนเขามีความที่เรียกว่าความชำนาญ เชี่ยวชาญนะคะ แล้วทำแบบสม่ำเสมอ ทำแบบสม่ำเสมอนะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะคะ อยากฝากทุกท่านไว้ว่าการที่เราจะไลฟ์นะคะ ให้มีคุณภาพ สิ่งหนึ่งเลยค่ะ ให้คิดว่าวันนี้เราจะให้อะไรกับคนฟังนะคะ คนฟังได้อะไรจากสิ่งที่เราพูด นะคะ คนฟังได้อะไรจากสิ่งที่เราพูด และคนฟังอยากฟังอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราอยากพูดอะไรอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราต้องดูด้วยว่าคนฟังเขาอยากฟังอะไร แล้วสิ่งที่เรามีมีประโยชน์กับเขาไหม ยกตัวอย่างอย่างเช่นของเหน่งนะคะ วันนี้เหน่งมาให้ความรู้ในเรื่องของการไลฟ์สด เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะ สื่อออนไลน์มีผลมาก และสื่อออนไลน์สามารถทำให้เรามีตัวตนที่ชัดเจนได้ เพิ่มมูลค่าของตัวเองได้ เหน่งก็เลยเลือกหัวข้อในเรื่องของเทคนิคการไลฟ์มาสอนให้ทุกท่าน และเหน่งก็ทราบว่าหลายๆท่านต้องการเทคนิคนี้ อยากจะเข้าไปเรียนนะคะ อยากจะเข้าไปศึกษา แต่ก็อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ลงคอร์สเหล่านั้นนะคะ ตัวเหน่งเองเนี่ยก็เป็นคนที่ลงคอร์สออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าการเรียนคอร์สออนไลน์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี ถ้าท่านมีพื้นฐานในเรื่องนั้นๆอยู่บ้างแล้ว เพราะคอร์สออนไลน์จะเป็นการสื่อสารแบบ one way นะคะ คือคุณเรียนอย่างเดียวนะคะ เรียนอย่างเดียว จะไม่เหมือนกับการเรียนที่เป็นแบบลักษณะของการ coaching coaching จะเป็นการเรียนแบบ two way two way นะคะ คือมีพอเราทำปุ๊บมีโค้ชโค้ชให้เรา พอเราทำปุ๊บมีโค้ชโค้ชให้เราปรับให้เราเลยว่าเราจะต้องเพิ่มตรงไหน ต้องปรับตรงไหน ตรงไหนทำได้ดีแล้ว ตรงไหนต้องปรับเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เหน่งสอนก็คือในเรื่องของการ teaching เหน่งมาสอนนะคะ แล้วก็จะมี coaching ก็จะเป็น coaching ส่วนตัว ซึ่งตัวเหน่งเองก็เปิดคอร์สเหมือนกัน เป็นคอร์สที่ เรียกว่ามีการ coaching ให้ด้วยนะคะ coaching ให้ด้วย แต่เหมาะสำหรับท่านใดรู้ไหมคะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเขาเรียกว่าย่นระยะความเวลาความสำเร็จให้เร็วขึ้นนะคะ เขาบอกว่าวันนี้ขนาดผู้นำยังมีโค้ช แล้ววันนี้ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ ทำไมเราจะไม่มีโค้ชนะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ ถ้าตัวเราไม่ต้องการเปลี่ยน ถ้าตัวเราไม่ต้องการเปลี่ยน ก็ไม่มีใครเปลี่ยนเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม แล้วเปลี่ยนแล้วเราดีขึ้นจริงไหม แล้วคุณก็หาโค้ชในเรื่องนั้นๆนะคะ ดูว่าใครเหมาะจะเป็นโค้ชให้คุณนะคะ บางครั้งเราก็ต้องหากระจกที่สะท้อนให้เราชัดเจน และต้องเป็นกระจกที่เขาพร้อมที่จะเอาใจใส่ดูแลเราจริงๆ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงๆ โฟกัสก่อนว่าเราจะเอาเรื่องอะไร แล้วลงลึกไปในเรื่องนั้นๆเลย อย่างเหน่งก็โฟกัสนะคะ จนวันนี้ได้แบบนี้นะคะ ก็อยากฝากทุกท่านไว้ แล้วเดี๋ยวไลฟ์เนี้ยค่ะ เหน่งจะเก็บไว้นะคะ จนถึงประมาณน่าจะเป็นประมาณสัก บ่าย 3 โมงนะคะ แล้วเหน่งก็จะลบทิ้งนะคะ ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่คิดว่าเราคิดว่าไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยมันสำคัญและมันดีมากๆ เขาน่าจะได้รู้นะคะ แล้วเขาน่าจะได้นำไปใช้ วันนี้ตัวเราอาจจะถ่ายทอดให้เขาไม่ได้ แต่ถ้าเห็นว่าวันนี้สิ่งที่เหน่งถ่ายทอดเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดแชร์เขานิดนึงนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสมาฟังข้อมูลดีๆเหล่านี้ คนละเล็กคนละน้อยนะคะ วันนี้เป็นอานิสงส์อย่างมากในการส่งต่อความรู้นะคะ เพราะความรู้เป็นสิ่งที่มีค่า และก็เป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อย่าหยุดเรียนรู้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ แค่เราเก่งขึ้นทุกๆวันนะคะ เราก็เป็นคนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากไลฟ์นี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยก็ประมาณเวลาเดิมบ่าย 2 โมงตรงนะคะ หนิงจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง เป็นเทคนิคที่ 4 แล้ว เป็นเทคนิคที่ 4 แล้วนะคะ แล้วเรามาฟังกันว่าเทคนิคที่ 4 นี่คือเทคนิคอะไรนะคะ เทคนิคอะไร แล้วจะไปใช้ยังไงนะคะ ทุกครั้งที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะบอกว่าไม่มีคำว่า perfect เพราะคำว่า perfect ไม่มีอยู่บนโลกนี้ ความสมบูรณ์แบบไม่มีจริงนะคะ แต่เราจะดีขึ้นทุกครั้งนะคะ ในครั้งต่อๆไปเราจะดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งต่อๆไป ครั้งแรกอาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้ แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากไลน์นี้ไว้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกครั้งตอนบ่าย 2 โมงตรงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ